ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว วันนี้เรามาสาธิตวิธีการจับฉลาก การแข่งขัน Bang Or อันนี้จับตัวอย่างตัวอย่างนะ เดี๋ยวเราไปจับจริงๆที่สนามกันอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคนะครับ ก็ สมมุติอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง
อันนี้
อ่าเราจับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซองที่แบบว่า สี่ทีม
นะฮะ
มีทีมขาว ทีมแดง ทีมม่วง ทีม ทีมดำ
ครับ
ใครเตะคู่ที่หนึ่งเราก็จับฉลากขึ้นมา ปึ๊บอ่าสมมติเป็นทีมขาว คนนึงก็จับอีกทีมหนึ่งขึ้นมา เป็นทีมดำ อันนี้ ก็คือคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองก็จะต้องเจอกันระหว่างอีกสองทีมที่ อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับฉลากเว้ยจับฉลากเว้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
ประมาณนี้
อ่าฮะ
โอเค
อันนี้ทีมอะไรเนี่ยทีมคู่ที่สองสมมุติสมมุติ
ทีมม่วง
กับอะไร
กับทีมแดง
แดง
อ่าฮะ
อ่าเนี่ย
แล้วพอเป็นคู่ที่สาม อันนี้เราก็ปิดอันนี้ขึ้นมาก่อน เราก็จับใหม่ คู่ที่สาม
ครับ
ก็ถือว่า เป็นทีมดำ
ครับ
แล้วก็จับมา เจอทีมขาว
ดำก็ดำขาวดำขาวเจอกันเนี่ยมันเลย
อ่า พอเป็นคู่ที่สี่ก็จะต้องเป็นสองสองทีมนี้มาเจอกัน
นะ
ประมาณนี้
ครับ
อุ้ย
แดงกับม่วงนะ
มันก็มันก็อาจจะมีทีมบางทีมที่แบบว่า เตะติดกันสองแมตช์
ครับ
อาจจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดหน่อย
ไม่เป็นไรนักเตะฟิตทุกตัว
แต่มันก็คือการจับฉลากอยู่ที่ว่าใครจับได้ เตะคู่ไหน ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวไปจับที่สนามอีกทีหนึ่งคืนนี้
ขอขอความคิดเห็นหน่อยครับท่านอาจารย์ สี่เส้าเนี้ย
ครับ
คิดว่าทีมไหนน่าจะ
ทีมไหนน่ากลัวที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
ทีมแดงครับน่ากลัวที่สุด
ทำไมครับ
กลัวมันจะไม่ไป
<laughs> หัวหน้าทีมแดง
ไม่ไปได้ยังไงเรา บอกว่าไปก็คือไปครับผม
ทีมแดงคิดว่าไงครับแชมป์หรือรองแชมป์หรือว่าที่โหล
ได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าไปแน่นอนครับ
มีเด็กไหม
อยากได้หรือเปล่า
นี่ครับสปอนเซอร์ใหญ่ทีมแดงครับ